สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องสกัดน้ำผักและผลไม้แยกกากความเร็วรอบต่ำยี่ห้อ Delizi นะครับ Delizi เป็นเครื่องครัวเพื่อสุขภาพสไตล์อิตาเลียน ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นรุ่น LF-6205 นะครับทำความเร็วได้ 43 รอบต่อนาที ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับที่ประกอบเสร็จแล้ว แล้วก็จะมีอุปกรณ์ภายนอกนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เสริม วางอยู่ข้างๆ ก็คือจะเป็นตัวคอนเทนเนอร์ครับ จะเป็นเหยือกให้ 2 อันนะครับ อันนึงสำหรับใส่กากนะครับ อีกอันหนึงก็ใส่น้ำผลไม้ที่สกัดออกมาแล้ว ถัดมาก็จะเป็นตัวกรองครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกรองหยาบนะครับ ใช้สำหรับกรองผักผลไม้ที่มีกากค่อนข้างสูง อันนี้ก็จะเป็นแปรงนะครับ ใช้สำหรับทำความสะอาดตัวกรองตามร่องลึกๆร่องเล็ก ๆ ที่ทำความสะอาดยาก นี่ก็จะเป็นบัตรรับประกัน แล้วก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ซึ่งก็จะประกอบด้วยภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดการประกอบเครื่องโดยละเอียดอยู่ในนั้นเหมือนกัน แต่ที่สำคัญเลยนะครับ ก็จะเป็นสูตรน้ำผลไม้ครับ มีให้อยู่ทั้งหมด 10 สูตร จะเป็นสูตรเพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลยนะครับเอาละครับ ทีนี้เราก็จะมาดูเจ้าจุดเด่นของเจ้า Delizi Slow Juicer ตัวนี้กันนะครับ ซึ่งแน่นอนเลยอันดับแรกครับ เนื่องจากเป็น slow juicer ก็ต้องทำงานด้วยรอบที่ต่ำนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ทำงานเพียง 43 รอบต่อนาทีเท่านั้นเอง ซึ่งจะช่วยให้คงคุณค่าสารอาหารเอาไว้ได้อย่างเข้มข้นนะครับในน้ำผักผลไม้ นอกจากนี้นะครับ ก็ยังช่วยรักษารสชาติที่เป็นธรรมชาติของวัตถุดิบที่เราใส่เข้าไป ที่สำคัญครับ เนื่องจากไม่มีกาก ก็จะทำให้ระบบการย่อยไม่ต้องทำงานหนักครับ ย่อยง่าย นอกจากนี้ก็ยังทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้รวดเร็ว และที่ขาดไม่ได้เลยครับ ความเงียบนะครับ ไม่รบกวนสมาชิกในบ้านอย่างแน่นอน เอาละครับ ต่อมาเราก็จะมาดูส่วนประกอบ โดยถอดออกมาให้ดูทีละชิ้นกันเลยนะครับ อันดับแรกที่เห็นเลยก็คือจะเป็นตัวกดครับ เอาไว้ใช้กรณีที่ผลไม้อาจจะลงยากลงช้าหรือไม่ค่อยลงนะครับ แต่ถ้าลงสะดวกก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ ต่อมาก็จะเป็นฝาบนนะครับ ฝาบนสังเกตว่าก็จะเหมือนมีท่ออยู่นะครับ เอาไว้สำหรับใส่ผลไม้ใส่ผักใส่วัตถุดิบลงไปตามท่อนะครับ แล้วมันก็จะลงไปที่ตัวเครื่องอีกทีหนึ่ง ต่อมาก็จะเป็นอุปกรณ์ชุดบดชุดสกัดภายในนะครับ ที่เห็นอันแรกเลยก็จะเป็นตัวเกลียวคั้นนะครับ หรือที่เรียกว่า auger ต่อมาก็จะเป็นตัวกรองเหมือนกันครับ จะต่างจากอันแรกก็ตรงที่อันนี้เป็นตัวกรองสำหรับกรองละเอียด และที่เห็นตัวนี้ก็จะเป็นตัวแปรงหมุนนะครับ ก็เอาไว้สำหรับปาดน้ำผลไม้นะครับ โดยใช้ขอบยางที่มีให้นะครับ ก็จะปาดน้ำผักผลไม้บนชาม และที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือเจ้าสองตัวนี้ครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการสกัดน้ำผลไม้เลยนะครับ ตัวซ้ายมือที่เห็นก็คือจะเป็น auger นะครับ หรือที่เรียกว่าเกลียวคั้น ส่วนขวามือก็คือ fine strainer หรือที่เราเรียกว่า ตัวกรองละเอียดนั่นเองนะครับ เจ้าสองตัวนี้สำคัญยังไงครับ สำคัญที่วัสดุของมันนั่นเองนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยทำจากวัสดุเกรดสูงครับ ที่เรียกว่า Ultem PEI Resin จาก GE นะครับ เป็นวัสดุที่ทำมาใช้ในการผลิตนะครับ ซึ่งเป็นวัสดุที่มีคุณสมบัติแข็งแกร่งสูง และทนความร้อนได้ดีมาก ซึ่งจะทำให้การบดคั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพสูง นะครับ และทนทานต่อการใช้งานอีกด้วย ซึ่งโดยทั่วไปเราคงหาไม่ได้ในเครื่อง slow juicer ราคาต่ำกว่าหมื่นอย่างแน่นอนครับ เนื่องจากต้นทุนค่อนข้างสูงมาก จากคุณสมบัติที่เราเห็นแล้วนะครับ ก็จะแสดงให้เห็นว่าทำไมน้ำผลไม้ที่ได้ออกมาจาก slow juicer ของ Delizi เนี่ย มีประโยชน์อย่างมากนะครับ แตกต่างจากเครื่องรุ่นเก่าที่ใช้ใบมีดใช้ความเร็วนะครับ ซึ่งทำให้เกิดความร้อนสูง และคุณค่าสารอาหารก็จะหายหมดครับ ต่อมาครับ เราก็จะมาดูที่ชิ้นส่วนต่อไป ก็จะเป็น ชามสกัดครับ เอาไว้สำหรับบรรจุ น้ำผลไม้นะครับ แล้วก็กากในระหว่างสกัด โดยจะมีท่อแยกออกมา2ท่อนะครับ และที่เห็นอยู่เลยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวยางสีแดงตัวนี้ก็คือ เอาไว้อุดนะครับ สำหรับเวลาที่เราทำนะครับ แต่เวลาล้างเราก็สามารถเปิดออกมาล้างได้ ต่อมาก็จะเป็นก๊อกครับ สำหรับเปิดปิด น้ำผลไม้ระหว่างที่อยู่ ในชามนะครับ และจุดเด่นเลยก็คือสามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้ ต่อมาเลยครับ หัวใจสำคัญอีกตัวหนึ่ง ก็คือตัวมอเตอร์ครับ ตัวนี้จะเป็น High Torque AC Motor นะครับ ซึ่งจะออกแบบมาให้มีแรงบิด หรือว่า torque เนี่ยที่ค่อนข้างสูงมาก และก็ทนทานกว่ามอเตอร์ทั่วไป ซึ่งจะแตกต่างจากเครื่องสกัดทั่วไปตรงที่ว่าจะใช้มอเตอร์ DC บ้าง หรือว่าเป็นมอเตอร์ที่ torque ต่ำแรงต่ำบ้าง ก็จะทำให้ น้ำผลไม้ที่สกัดออกมาเนี่ยไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เห็นส่วนประกอบทั้งหมดละ เดี๋ยวเราก็จะลองมาประกอบ กลับเข้าไปให้ดูนะครับ ทีละชิ้น แล้วก็จะมาลองทำน้ำผลไม้ทานกัน อันดับแรกครับ ก็ใส่ก๊อกเข้าไปก่อนเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ เล็งตำแหน่งนะครับ ของชามนะครับ โดยมีทั้งหมด3จุด ให้ตรงกับร่องบนตัวเครื่อง นะครับ เล็งให้ตรง แล้วก็กดลงไปนะครับพอกดแน่นแล้วก็ จะขยับไม่ได้เลย ต่อมาก็จะใส่แปรงหมุนครับ แปรงหมุนก็ไม่ยากครับใส่ลงไปตรงๆนะครับลองหมุนดูถ้าเกลียวสีขาวหมุนตามก็แสดงว่าอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง จากนั้นนะครับก็ ใส่ตัวกรองครับซึ่งตอนนี้เราก็ใส่เป็นกรอง ละเอียดแทนนะครับ ดูจุดให้ตรงกัน วางให้ตรงๆนะครับ ซึ่งถ้าลงพอดีปุ๊บก็จะหมุนซ้ายขวาไม่ได้เลย นี่ที่สำคัญครับคือเจ้าตัวเกลียวนะครับ พยายามใส่ให้ ตัวแกนของมันเนี่ยตรงกับแกนของมอเตอร์ นะครับ ค่อยๆใส่ลงไปตรงๆเหมือนกัน หมุนซ้ายขวานิดหน่อย รู้สึกว่ามันเข้าพอดีนะครับ โดยที่ขอบเกลียวก็จะต้องไม่เกินขอบของเจ้าตัว strainer นะครับ หลังจากนั้นก็ ปิดฝาบน โดยดูที่จุดเหมือนเดิมครับ เล็งจุดให้ตรงกันนะครับวางลงไปตรงๆหมุน ซึ่งหลังจากหมุนเสร็จแล้วลูกศร ก็จะมาตรงกัน นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับในการประกอบเครื่อง ทีนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาลองทำน้ำผลไม้นะครับสักเมนูหนึ่งดู ซึ่งวันนี้เนี่ยวัตถุดิบที่เราเตรียมมานะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวแอปเปิลนะครับเป็นแอปเปิลเขียว นะครับซึ่งก็หั่นออกมาเรียบร้อยแล้วครับ เป็นชิ้นขนาดพอประมาณนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป นะครับ แล้วก็นำชามที่ เตรียมไว้นะครับมาลอง เอาละครับเดี๋ยวเราก็ ทยอยใส่ลงไปก่อนนะครับที่สำคัญอย่าเพิ่งเปิดเครื่องนะครับ ให้มีวัตถุดิบลงไปสักจำนวนหนึ่งก่อน นะครับเพื่อรักษาความคงทนของเครื่องไว้ในระยะยาว ทีนี้ถ้าเราพร้อมแล้วนะครับ ก็เปิดเครื่องได้เลยครับ หลังจากที่เปิดเครื่องนะครับตัวเกลียวก็จะเริ่มหมุนนะครับไปพร้อมๆกับตัวแปรงหมุน นะครับน้ำผลไม้ก็ จะเริ่มสกัดออกมาทีละน้อยละน้อยในระหว่างนี้เราก็ทยอยเติม เจ้าตัววัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะครับซึ่งคราวนี้ก็เป็นแอปเปิล ก็ค่อยๆใส่เข้าไปครับไม่ต้องรีบ แต่ก็อย่าให้ขาดนะครับก็คอยดูว่ามีผลไม้ลงไปเรื่อยๆต่อเนื่องนะครับ ซึ่งสิ่งที่ได้มาที่เห็นเลยก็จะเป็นตัวน้ำผลไม้ที่สกัดออกมาแล้วนะครับจะไม่มีกากนะครับไม่มีเส้นใยเหลืออยู่เลย ปริมาณก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก๊อกเราก็ปิดไว้ก่อน ที่เห็นอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวกากนะครับ ที่แยกออกมาอย่างชัดเจน อัดแน่นนะครับ เนื่องจากของเราเป็น High Torque Motor ทำให้กากที่ได้ออกมาค่อนข้างแน่น ก็สามารถแยกน้ำกับกากได้ออกมาอย่าง ชัดเจนแล้วก็เกือบ 100% นะครับ เอาละครับ ปริมาณน้ำก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ยังคงใส่ไปเรื่อยๆครับ ใส่จนกว่าน้ำจะเต็มชาม เอาละครับ ตอนนี้เราก็ใส่หมดละ นะครับ ให้หมุนสักพักหนึ่งนะครับ แล้วจากนั้นก็ปิดเครื่องได้เลย โอเคครับ เรามาดูหน้าตากันว่าเจ้าน้ำ Apple Juice ของเราทำด้วยเครื่อง Delizi เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง โอเคครับ ออกมาก็เข้มข้นนะครับ อุดมไปด้วยสารอาหาร ก็สังเกตให้ดีๆครับว่าน้ำที่ได้ออกมาเนี่ย จะ ดูเข้มข้นนะครับ ดูสีสันเป็นธรรมชาติมากนะครับ และที่สำคัญรสชาติก็เป็นธรรมชาติด้วยเช่นกัน นะครับ ดูให้ดีๆครับ จะไม่มีการแยกชั้นเลยนะครับ จะไม่เหมือนเครื่องสกัดทั่วไป สารอาหารก็เข้มข้น นะครับ แน่นอนครับ พอเข้มข้นแล้วก็ดูดซึมได้เร็ว เอาละครับ ก็ได้เห็นการทำงานนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนประกอบของเจ้า Delizi ไปแล้ว แต่ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับ slow juicer ของ Delizi ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ได้ www.delizicucina.com สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ